เขามาเลือกว่าวกันครับ
แบบเดียวแม่
ณตรินเขาอยากจะเล่นว่าว เป็นว่าวนกเหรอ
เอาเป็นว่าวนกครับ
ว่าวนกใช่ไหม
ตัวเท่าไหร่คะ
ไหนคะ
มีตัวใหญ่
มีแบบไหน
ตัวใหญ่ร้อยห้าสิบจ้ะ
ตัวกลาง เอ๊ะ รู้สึกมีตัวเล็กด้วย
จ้ะนี่ตัวเล็กตัวเล็กนี่ แปดสิบ
เอา
ร้อยหนึ่งนี่เจ็ดสิบเหมือนกัน
เอาประมาณนี้แล้วกัน
เอาตัวใหญ่เลยอ่ะแม่ชอบ
ตัวใหญ่เลยเหรอ
สีอะไรอะ
ให้ตัวใหญ่เลยปะ
อยากได้ตัวนี้
บนตีนต้องเอาสีแจ่มๆดิลูก
เอาตัวนี้
อ่ะ
เขียวเหรอ
สีเขียว
ใช่
ลูกชอบสีเขียวเหรอ
อันนี้นะ
ใช่
ตัวนี้
ใช่กระดิ่งชอบสีเขียว
สีเขียว ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบบาท อุ้ยแม่อยากได้สีชมพู
หนูก็ได้ อุ้ยสูงอ่ะ
อ๋อ เรียบร้อย
แม่
กลางร้อยเดียวจ้ะ
เอาแม่ซื้อให้น้องหนึ่งอันนะ
ตัวกลางหนึ่งร้อยบาท
เอาตัวกลางไปด้วยละกัน สีแดงน้องชอบ สีแดงปรินชอบสีแดง เอา ปีกแดงๆดีกว่า นี่นี่นี่อันนี้สวยไหม
อ่า ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้สวยไหม เออ ตัวนี้สวย
อ๋อ โอเค
ตัวนี้นะแม่ค้า
ตัวนี้หนึ่งร้อยบาท
น้องชอบ
ชอบตัวสีเขียวตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ไหมนะตริน
ใหญ่
ช่วงนี้หน้าว่าวครับ ลมมา ลมว่าวมา มาเล่นว่าวกัน ตอนนี้ก็เลือกว่าว ว่าวเดี๋ยวนี้สีสันสวยงาม มีหลากหลายแบบ เรียบร้อย สองตัว ตัวใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ หนึ่งร้อยบาท อ๋อ เพิ่มเชือกกันนะครับ เชือกที่มีไม่แน่ใจว่าจะพอไม่พอ ได้ว่าวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่สำหรับ เล่นว่าว โอเค ไปไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หา เล่นกันหน่อย ไปครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาจะมารีวิวว่าวนกกันนะครับ เป็นว่าวนกสีเขียวลองเล่นกันเลยนะครับ
เดี๋ยว ไปเลยครับณตินลองเล่นว่าวนก โอ้ตรงนี้วันนี้ลมแรงครับ เดี๋ยวดูสิ เป็นยังไงโอ้ปล่อยละปล่อยละโอเค โอเคโอ้บินได้ดีนะครับเนี่ย โอ้บินได้ดีนะครับเนี่ย ใช้ได้เลยครับ เป็นยังไงบ้าง อ๋อ ปล่อยเชือกไหนดูสิ โอ้มีมือจับด้วยเหรอครับ จับด้วย เล่นเลยครับณตินเล่นว่าวนกนะครับ โอ้ลมดีครับ บริเวณนี้คือภูเขาหญ้านะครับจังหวัดระนอง ยามเย็น ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแล้ว พระอาทิตย์กำลังสวยเลย เมื่อกี้ยังมีลมอยู่เลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวลมก็มา ใจเย็นๆแม่หมอก็อยากเล่นด้วยนะครับ โอ้ตัวนี้ก็สวย
แม่อยากได้สีชมพู
สวยครับ
เอา
สองคนแม่ลูก พยายามจะเล่นว่าวนกปรินอยู่ไหน เดี๋ยวนะครับไปดูปรินหน่อย อ๋อคนนี้หลับครับ หลับอยู่ เดี๋ยวรอให้ตื่นก่อน ไปดูซิเป็นยังไงต่อณตินเป็นยังไงบ้างครับ
เชือกหลุด
เชือกหลุด
ปล่อยแรงเกินปู้ลงมาเลย
ปล่อยเลยครับณตินปล่อยเชือกครับณตินพยายามจะเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้ดีฮะไม่ไม่เสียศูนย์ง่ายๆดูแล้วใช้ได้เลย ให้ขึ้นอีกไหม ให้ขึ้นอีกไหมครับ
แม่ครับ
ก็อย่าลูกอย่าปล่อยให้หมด
นั่นแหละ
ปล่อยปล่อย ปล่อยเลยลงมาละ ปล่อยเลยครับ
เออ ขึ้นแล้ว ว่าวนกอินทรีใช่ไหมลูก นกเหยี่ยวหรือนกอินทรีเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ย โอ้โห น้าตินแบบว่า อืม อืม ดูท่า ท่าเล่นว่าวของน้าตินค่ะ ยามเย็นค่ะ ช่วงหน้าหนาว ก็จะเป็นที่ที่ ที่ยอดฮิตของเมืองระนองของเรานะคะ ห่างจากตัวเมืองแค่ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง คนก็จะมานั่งปิกนิกกัน เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวพาเด็กๆมา
พ่อไปถือหน่อย
ทานอาหารนอกบ้านกัน
พ่อ
ปิกนิกเดินเล่น ปั่นจักรยานนะคะ เยอะแยะเลย มีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็กิจกรรมยอดฮิตก็จะเป็นเล่นว่าวนี่แหละค่ะ
ยกเว้นลมไม่มี
อ๋อ แต่หน้านี้มันลมมันเยอะนะลูก
รอลมพัด
ไม่
เห็นไหมคะ
ตอนนี้เดือนธันวาแล้ว
แล้วฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยก็จะเป็นน้ำตกหงาวค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นวิวที่สวย สวยมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ก็จะมีหมอกลง ช่วงหน้าฝนก็จะแบบหมอกเยอะมากเลยค่ะ
ให้สูงก่อนนะ
ใช่
ให้สูงก่อนเนาะทีนี้มัน
เมืองระนองนี่คือหันไปทางไหนก็จะเห็นเขานะคะ
มันจะเจอลมเยอะ
นะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะจำได้ว่าเนี่ยค่ะ ชอบไปไต่เขาเล่นกันนะคะ เป็นเขาหัวล้าน
หนึ่งสองสามไป
อ้าว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว แม่ก็ แม่ก็ขอชิลๆกันไป
ว่าวณตินติดลมบนแล้วครับ นู่นอยู่บนนู้นเลย อยู่ข้างล่างตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กว่าณตริน ขึ้นไปข้างบนตัวเล็กนิดเดียว ดูสิ คนเล่นว่าวเป็นยังไงบ้าง นี่แหละครับ วิธีเล่นว่าว ต้องชัก ชัก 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 อ่า โยก โยก นู่นว่าวอยู่นู่น ว่าวอยู่นู่น ไหน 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 อ๋อ หัวทิ่มแล้ว ลมอ่อนๆ ไม่ได้แรงมาก แต่ก็พอมีลม อ่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องณตฤณน้องปริญด้วยนะครับ สวัสดีครับ